ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบิวจะมา review ดินสอเขียนคิ้ว ราคาถูกไม่แพงจ้า อันแรกเป็นของ daiso นะคะ อันนี้ 60 บาท เป็นสีที่แบบว่าสามารถเขียนได้กับทุกเฉดผิวเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นดินสอเขียนคิ้วของ in2it อันนี้ซื้อในวัตสันนะคะบิวจำราคาเต็มไม่ได้แต่ประมาณแบบ 120 นิดๆนี่แหละ เนื้อสีนะคะก็จะคือคล้ายๆกับสีแรกของ daiso เลย สามารถใช้ได้กับทุกเฉดผิว ต่อมานะคะเป็นดินสอเขียนคิ้วของ bewild อันนี้เป็นสินค้าใหม่ของทางแบรนด์นะคะ สีอันนี้จะเข้ากับได้ทุกเฉดผิวเลย ตัวหัวแปรงจะจิ๋วๆ เนื้อครีมก็คือดีมากเลยนะทุกคน สีแบบเข้าได้กับทุกลุคเลย อันนี้หาซื้อได้ในเซเว่นนะจ๊ะ ราคา 129 บาท ที่ใช้มาทั้งหมด 3 อันนี้บิวชอบ bewild สุด แต่ daiso ก็ดีเนาะ แต่ bewild มันหัวจะแบนกว่า ไปตามจ้า